สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jao mae Nan tarot ค่ะแนนขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงดูดวง 12 ราศีประจำเดือนกันยายน พ.ศ. 2564 ซึ่งการดูดวง 12 ราศีแนนจะใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนายเป็นวิธีการทำนายของช่อง Jao mae Nan tarot เองค่ะซึ่งอาจจะทำนายเป็นแบบสไตล์ของแนนเองการทำนายของ 12 ราศีนี้แนนนับราศีเป็นแบบไทยค่ะทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะฝากให้ทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะไปรับชมรับฟังในการทำนายแต่ละราศีกันได้เลยค่ะสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายราศีมีนค่ะเกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคมถึง 12 เมษายนนะคะประจำเดือนกันยายน 2564 นะคะการทำนายของแนนนะเป็นการทำนายดวงทั่วไปนะคะการงานการเงินความรักสุขภาพแล้วก็คำแนะนำนะจ๊ะการทำนายของแนนนะเป็นการใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนายนะเป็นแบบสไตล์ของแนนเองนะคะให้ทุกคนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะเอาล่ะนะคะมาดูซิว่าสถานการณ์ทั่วไปนะคะของชาวราศีมีนนะคะประจำเดือนกันยายน 2564 นะคะเป็นอย่างไรนะมาดูซินะคะ Knight of Pentacles นะคะสี่เหรียญนะคะ5ดาบนะคะ Eight of Pentacles นะคะ Knight of Pentacles นะคะมาบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ มีความเก่งความฉลาดแล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นคงทางด้านการเงินนะคะหาเงินเก่งรู้ช่องทางในการหาเงินนะเป็นคนที่อ่อนโยนอ่อนหวานนะจิตใจดีนะชอบช่วยเหลือคนอื่นนะมีความแบบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะเป็นคนที่แบบมีความเป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีนะเป็นคนที่แบบจิตใจดีนะมีความเก่งความฉลาดแต่ว่าเป็นคนที่สุขุมเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดนะเป็นคนที่แบบมีความอ่อนโยนนะแล้วก็เป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆนะคะคุณเนี่ยเป็นคนที่หาเงินได้เก่งรู้ช่องทางในการหาเงินรู้วิธีในการหาเงินนะมีความมั่นคงทางด้านการเงินมากนะคะสี่เหรียญนะคะมาบอกว่าคุณจะมีเงินเก็บนะคะแล้วก็รู้จักออมเงินมากขึ้นนะคะแล้วก็รู้วิธีในการใช้จ่ายเงินนะคะบริหารเงินได้ดีมากขึ้นนะแล้วก็รู้ช่องทางในการหาเงินนะคะทำให้คุณเนี่ยมีเงินเก็บมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ5ดาบนะมาบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนะคะแล้วก็คุณเนี่ยไม่แบบหยุดนิ่งอยู่กับที่นะคะสิ่งที่คุณเนี่ยฟันฝ่ามานานหรือว่าสิ่งที่คุณต่อสู้มานานนะคุณจะได้รับผลสำเร็จหรือว่าได้รับชัยชนะจากที่คุณต่อสู้หรือว่าฟันฝ่ามานั่นเองนะคะ Eight of Pentacles นะคะมาบอกว่าคุณจะได้รับโอกาสที่ดีๆนะทางด้านการงานการเงินหรือว่าแม้กระทั่งฐานะทางด้านชีวิตคุณเนี่ยจะมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะการเงินของคุณเนี่ยก็มีโอกาสขยับขยายดีมากขึ้นนะคะมีเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำมีฐานะที่มั่งคั่งร่ำรวยนะคะรู้ช่องทางในการหาเงินมากขึ้นนะแล้วก็ได้รับเงินหลายช่องทางมากขึ้นนะคะส่วนการงานของคุณเนี่ยก็จะมีโอกาสที่ดีนะคะจากเจ้านายหรือว่าจากลูกน้องบริวารนะหรือว่าจากสังคมที่คุณอยู่นะได้รับคำชื่นชมเชยชมนะจากสิ่งที่คุณทำนะหรือว่าฝีมือที่คุณทำนั่นแหละนะคะส่วนที่คนไหนทำธุรกิจตัวเองก็จะมีโอกาสขยับขยายธุรกิจไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นมีโอกาสที่แบบดีๆเข้ามาให้คุณเนี่ยได้แบบ ชื่นใจมากขึ้นนะคะหรือว่ามีโอกาสแบบขยายตลาดคนรู้จักมากขึ้นนะมีชื่อเสียงโด่งดังมากขึ้นนะคะส่วนฐานะทางด้านชีวิตคุณเนี่ยก็คือจะดีมากขึ้นเพราะด้วยความที่การงานการเงินของคุณเนี่ยมั่นคงแล้วฐานะทางด้านชีวิตคุณเนี่ยก็ดีมากขึ้นเพราะว่าทั้งสองสิ่งก็คือการงานการเงินเนี่ยก็จะไปหนุนนำทำให้ฐานะชีวิตของคุณเนี่ยดีมากขึ้นแล้วก็มั่นคงมากขึ้นนั่นเองนะคะเอาล่ะนะคะมาดูซิว่ามีอะไรอีกนะคะของชาวราศีมีนนะคะมาดูซินะคะ10 ดาบนะคะ Queen of Pentacles นะคะ The Devil นะจ๊ะ King of Pentacles นะคะ10 ดาบนะคะมาบอกว่าคุณเนี่ยนะก่อนหน้านี้อาจจะเจอเรื่องราวที่สาหัสสากรรจ์นะคะหรือว่าเจอเรื่องราวหักหลังแทงข้างหลังหรือเจอเรื่องราวที่ผิดหวังนะในเรื่องของความรักก็ตามหรือว่าเรื่องราวในชีวิตที่คุณเจอมามีแต่หนักๆนะแต่คุณจะเอาประสบการณ์หรือว่าเอาสิ่งที่คุณเจอในอดีตเนี่ยมาปรับใช้นะคะในปัจจุบันทำให้คุณเนี่ยรู้ว่าคุณควรจะทำยังไงต่อนะแล้วคุณก็ระมัดระวังในการใช้ชีวิตมากขึ้นคุณก็จะแบบไม่ใช้ชีวิตประมาทนะทำให้คุณเนี่ยแบบประสบความสำเร็จทางด้านชีวิตดีมากขึ้นแล้วก็รู้ว่าสิ่งไหนที่คุณเคยเจอมาในอดีตเนี่ยคุณก็จะพยายามหลีกเลี่ยงมากขึ้นแล้วก็พยายามแบบ ไม่แบบเข้าไปใกล้สิ่งนั้นหรือพยายามแบบรับมือให้ได้กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนั่นเองนะ Queen of Pentacles นะคะมาบอกว่าคุณจะมีความมั่นคงทางด้านการเงินมากขึ้นนะแล้วก็อาจจะแบบ หาเงินได้หลากหลายทางรู้ช่องทางในการหาเงินนะแล้วก็คุณอาจจะเป็นคนที่จิตใจดีอ่อนโยนอ่อนหวานเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะแล้วก็เป็นคนที่แบบให้แล้วก็รับนะเท่าเทียมกันนะแล้วก็คุณอาจจะมีโอกาสได้เจอคนรักที่มีฐานะที่เท่าเทียมกับคุณนะฐานะที่มั่นคงกับคุณนะแล้วก็ เจอคนที่แบบว่า คอย support คอยอุปถัมภ์คุณก็ได้นะคะ The Devil นะคะมาบอกว่าคุณนะคะจะมีเสน่ห์มากขึ้นนะแล้วก็อาจจะมีคนอยากจะเข้ามาพูดคุยนะมาแบบสานความสัมพันธ์กับคุณหรือว่ามารักมาชอบคุณนะแต่ถ้าคนไหนมีคนรักมีคู่อยู่แล้วนะคุณก็ควรที่จะบอกเขาตรงๆหรือว่าวางตัวดีๆนะคะเพื่อที่จะลดปัญหาเกิดขึ้นระหว่างคุณแล้วก็คนที่เข้ามาหรือระหว่างคนรักคุณด้วยนะจ๊ะ King of Pentacles นะคะมาบอกว่าคุณนะจะมีความมั่นคงทางด้านการเงินฐานะทางด้านการเงินคุณจะดีมากขึ้นนะคะแล้วก็มีความสุขนะคะในเรื่องของการเงินมากขึ้นนะมีเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำนะแล้วก็ฐานะอาจจะมีแบบความมั่งคั่งร่ำรวยมากขึ้นนะคะแล้วก็มีชีวิตดีมากกว่าเดิมสุดสวิงลิงโก้เลยทีเดียวนะจ๊ะเอาล่ะนะคะมาดูซิว่าชาวราศีมีนนะมีอะไรอีกนะจ๊ะมาดูกันเลยค่ะ8เหรียญนะคะ10ถ้วยนะคะ6ดาบนะคะ The Sun นะคะ8เหรียญนะคะมันบอกว่าคุณนะคะจะใช้ความสามารถของตัวเองนี่แหละนะคะสร้างรายได้ให้ตัวเองเนี่ยเป็นกอบเป็นกำหรือว่าสร้างเงินสร้างทองให้กับตัวเองเนี่ยเป็นกอบเป็นกำนะแล้วก็ทำให้เดือนนี้ของคุณเนี่ยนะ มีความสุขมากขึ้นในเรื่องของการเงินเงินเข้ามาเยอะจนคุณรู้สึกแบบมีความแบบ ปลื้มปิ่มนะคือคุณภูมิใจในความสามารถของตัวเองที่สร้างเงินสร้างทองให้กับตัวเองได้เยอะมากนะคะ10ถ้วยนะมันบอกว่าครอบครัวก็จะอบอุ่นเข้าใจซึ่งกันและกันมากขึ้นนะคะแล้วก็คอย support คอยให้กำลังใจคอยให้คำแนะนำชี้แนะแนวทางให้คุณแบบ ได้มีแบบความสุขมากขึ้นนะคะแล้วก็เวลาที่คุณหาทางออกไม่เจอหรือว่าแบบ มีปัญหาต่างๆเนี่ยคือคุณสามารถแบบขอคำแนะนำจากครอบครัวคุณได้นะครอบครัวคุณคอย support แล้วก็คอยให้คำแนะนำคุณอยู่นะจ๊ะ6ดาบนะมาบอกว่า ปัญหาที่คุณเจอหนักๆมาเนี่ยนะจะได้รับการคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นนะชีวิตคุณก็จะดีเพิ่มมากขึ้นนะคะหลังจากที่คุณเจอหนักๆ toxic มานานคุณก็จะเจอเรื่องราวที่ดีๆนะปัญหาทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นนะคะ The Sun นะมันบอกว่าฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามสำหรับคุณเสมอนะคุณอาจจะเจอเรื่องราวที่แรงๆเจอเรื่องราวที่ toxic มานะแล้วต่อไปนี้คุณก็จะได้เจอแต่สิ่งที่ดีๆเจอแสงสว่างในชีวิตเจอพลังงานบวกแล้วก็เจอความมั่งคั่งร่ำรวยแล้วก็เจอความรุ่งเรืองเจอความเฟื่องฟูนะคะเข้ามาในชีวิตคุณนะทำให้ชีวิตคุณเนี่ยแบบเติมเต็มมากๆนะแล้วก็มีความสุขมากๆนะคะในเดือนกันยายนนี้นะคะของชาวราศีมีนนะคะเอาล่ะนะคะมาดูซิว่าการงานของชาวราศีมีนนะเป็นอย่างไรนะคะมาดูกันเลยค่ะ Queen of Swords นะคะ Eight of Pentacles นะคะ5ไม้นะคะ Queen of Swords นะคะมาบอกว่าคุณเนี่ยเจออุปสรรคต่างๆมาเยอะแยะมากมายนะแล้วก็ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆเนี่ยมาด้วยตัวของคุณเองนะคะ แล้วสิ่งที่คุณฟันฝ่าอุปสรรคมานะคุณจะได้รับความสำเร็จนะแล้วก็คนอื่นก็จะมองเห็นผลงานมองเห็นคุณค่าของคุณมากขึ้นนะแล้วก็ได้รับการสนับสนุนนะจากที่ทำงานจากเจ้านายนะแล้วก็จากผู้ใหญ่ในที่ทำงานมากขึ้นนะ Eight of Pentacles นะคุณก็จะมีความมั่นคงทางด้านการงานแล้วก็งานคุณเนี่ยสามารถสร้างรายได้ให้คุณเนี่ยเป็นกอบเป็นกำนะแล้วก็ทำให้ชีวิตคุณเนี่ยดีเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะ5ไม้นะมันบอกว่า หลังจากที่คุณเจอเรื่องวุ่นวายในที่ทำงานมาเยอะนะเจอปัญหามาหนักหน่วงกระทรวงฤทัยแก้ไขปัญหาไม่หยุดไม่หย่อนนะแก้ตรงนี้ไปตรงนู้นนะคือแบบ แก้แล้วก็มาอีกอะไรเงี้ยคือปัญหาแบบ มาไม่ขาดสายเนี่ยคุณจะแก้ได้แล้วก็จัดการได้ปัญหาทุกอย่างจะยุติแล้วก็จะมีความสุขมากขึ้นนะชีวิตในที่ทำงานก็จะดีมากขึ้นนะแล้วก็จะได้รับสิ่งที่ดีๆมากขึ้นนะ ผู้ใหญ่ก็จะให้ความเมตตาให้ความอุปถัมภ์คุณเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ เอาละนะคะมาดูซิว่าในเรื่องของการเงินนะของชาวราศีมีนนะว่าเป็นอย่างไรนะคะ9ดาบนะคะ The Magician นะคะ5ถ้วยนะคะ9ดาบนะคะมาบอกว่าก่อนหน้านี้นะคะคุณเครียดในเรื่องของการเงินนะคะเพราะด้วยความที่ค่าใช้จ่ายเยอะหรือว่าอาจจะภาระนะคะคุณเยอะก็ได้ทำให้คุณเครียดหรือว่ากังวลนะแล้วก็เดือนนี้คุณจะมีเงินหมุนเข้ามานะคะแล้วก็มีเงินแบบว่าเข้ามาให้คุณเนี่ยมีความสุขมากขึ้นแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยไม่เครียดนะคะ The Magician นะคะมาบอกว่าความสามารถของคุณนี่แหละนะคะสามารถสร้างรายได้สร้างเงินสร้างทองให้กับคุณนะทำให้เดือนนี้คุณนะคะหมุนเงินดีมากขึ้นแล้วก็มีความสุขมากขึ้นนะคะแล้วก็รู้สึกว่าได้เงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำมากขึ้นนะคะแล้วก็ไม่เครียดในเรื่องของการเงินนะจ๊ะ5ถ้วยนะคะหลังจากที่คุณเครียดหรือว่ากังวลนะในเรื่องของการเงินมาก่อนหน้านี้คุณก็จะได้รับการปลดปล่อยแล้วก็ได้รับการปลดล็อกนะคะทำให้คุณเนี่ยหมุนเงินได้ดีแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยไม่แบบ วิตกกังวลนะคะเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำแล้วก็ทำให้คุณมีความสุขมีเงินเก็บเหลือใช้ด้วยนะจ๊ะ เอาละนะคะมาดูในเรื่องของความรักนะคะความรักก็จะมีคนโสดแล้วก็คนมีคู่นะคะมาดูซิว่าคนโสดนะคะเป็นอย่างไรนะคะชาวราศีมีนนะจ๊ะมาดูกันเลยค่ะ3ไม้นะคะ Knight of Pentacles นะคะ Judgment นะคะ สามไม้นะคะมาบอกว่าคุณนะคะยังมองหาความก้าวหน้าตัวเองอยู่นะคะยังไม่พร้อมที่จะมีใครนะคะถึงแม้ว่าจะมีคนเข้ามาชอบเข้ามาคุยนะคะแต่ว่าคุณก็ให้ความสัมพันธ์เนี่ยไม่เกินเพื่อนนะคุณยังไม่พร้อมที่จะพัฒนากับใครนะเพราะว่าคุณอยากจะทำงานก่อนสร้างฐานะให้ตัวเองแบบมั่งคั่งร่ำรวยก่อนหรือว่าฐานะดีก่อนนะ Knight of Pentacles นะคะคุณ เหมือนแบบยังอยากจะหาเงินเก็บตังค์อยู่นะคุณยังไม่พร้อมที่จะมีใครคุณยังไม่อยากจะพัฒนา แบบในเรื่องของความรักกับใครนะคุณคิดว่าถ้าคุณมี แบบทุกอย่างนะคุณมีความมั่นคงทุกอย่างแล้วเนี่ยเดี๋ยวความรักที่ดีๆก็จะเข้ามาเองนะ Judgment นะคะมาบอกว่าคุณเนี่ยเชื่อว่าถ้าหากถึงเวลาเดี๋ยวเขาก็จะเข้ามาเองโดยธรรมชาติโดยที่คุณไม่ต้องไปขวนขวายหรือว่าไม่ต้องไปหานะคะ เอาละนะคะมาดูซิว่าคนมีคู่นะคะเป็นอย่างไรนะคะมาดูซินะคะชาวราศีมีนนะคะ Queen of Wands นะคะ2ดาบนะจ๊ะ8เหรียญนะคะ Queen of Wands นะคะมาบอกว่าคุณนะคะกับคนรักเนี่ยก็เป็นคนที่แบบ เก่งทั้งคู่นะคะแล้วก็เป็นคนที่แบบ รู้จักทำมาหากินนะมีความมั่นคงทางด้านการเงินการงานหรือว่าฐานะต่างๆดีมากนะคะแล้วก็เป็นคนที่แบบช่วยเหลือกันแบบดีนะคะแล้วก็คอย support กันดีนะความรักของคุณทั้งสองเนี่ยมีความมั่นคงเพียงแต่ว่าช่วงนี้ก็อาจจะแบบไม่ได้หวานกันมากเพราะว่ามุ่งแต่ทำงานนะสองดาบนะคะมาบอกว่าคุณและคนรักเนี่ยจะเป็นคนที่มีความรอบคอบนะถึงแม้ว่าบางทีอาจจะมีจุดที่แบบมันตันหรือว่ามันจุดที่แบบมีอะไรที่แบบอึดอัดกันแต่ว่าคุณทั้งสองเนี่ยก็รู้วิธีแล้วก็หาวิธีออกจนได้ทำให้คุณทั้งสองเนี่ย balance สถานการณ์ต่างๆหรือว่า balance ความรู้สึกกันแบบไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นนะคะ8เหรียญนะคะมาบอกว่าคุณและคนรักเนี่ยเป็นคนที่บ้าคลั่งงานมากนะแล้วก็ช่วงนี้อาจจะแบบเร่งเก็บเงินนะคะเพื่อที่จะแบบไปสร้างอนาคตด้วยกันหรือว่าเพื่อที่จะแบบขยับขยายให้ชีวิตของคุณและเขาเนี่ยมีความสุขมากขึ้นนะคะสิ่งนี้แหละที่คุณและเขาเนี่ยเหมือนแบบ สร้างด้วยกันนะทำให้มีความผูกพันแล้วก็ทำให้แบบตัดกันไม่ขาดนะแล้วก็มีความมั่งคั่งแล้วก็มีความมั่นคงมากขึ้นกว่าเดิมนะคะสิ่งที่แบบมีทะเลาะกันบ้างนะคะปะปลายก็แบบสามารถเคลียร์แล้วก็เข้าใจกันมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะคะเพราะว่าคุณทั้งสองนะมีความเป็นผู้ใหญ่นะแล้วก็ใช้เหตุผลในการพูดคุยนะคะเอาล่ะนะคะมาดูซิว่าในเรื่องของสุขภาพของชาวราศีมีนนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะมาดูซิว่าสุขภาพของชาวราศีมีนนะคะเป็นอย่างไรนะคะ5ดาบนะคะ6ดาบนะคะ Page of Wands นะคะ5ดาบนะคะสุขภาพของชาวราศีมีนเนี่ยพักผ่อนน้อยนะเครียดแล้วก็อาจจะปวดหัวแล้วก็ไมเกรนได้เพราะฉะนั้นคุณจะต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะ6ดาบนะคะ คุณเนี่ยอาจจะเป็นคนที่จริงจังในเรื่องของงานนะแต่ว่า เวลาที่คุณเครียดหรือว่าคุณแบบนอนน้อยเนี่ยคุณก็รู้จักดูแลตัวเองนะคุณก็เหมือนแบบ รู้ว่าควรจะทำยังไงนะว่า หากอาการแบบนี้คุณแบบจะต้องแบบ ทำวิธีไหนเพื่อที่จะให้ลดอาการนี้ไม่ให้เกิดขึ้นนะคุณก็ทำได้นะเพราะคุณน่ะเป็นคนที่ค่อนข้างดูแลสุขภาพตัวเองได้ดีนะแต่ว่า ด้วยความที่คุณทำงานหนักภาระแบบงานคุณเยอะคุณก็เลยอาจจะเครียดง่ายกังวลง่ายนะมันก็เลยทำให้คุณแบบมี ความแบบปวดหัวหรือว่า มีไมเกรนบ้างนะเพราะฉะนั้นคุณก็พยายามรีแลกซ์แล้วก็ผ่อนคลายอันไหนที่สามารถให้ลูกน้องบริวารคุณทำคุณก็ลองแบบว่าให้เขาช่วยทำบ้างนะคะเขาจะได้ไม่ต้องว่างแล้วก็จะได้ไม่ต้องฟุ้งซ่านนะจ๊ะ Page of Wands นะคุณเป็นคนที่แบบ มีความแบบ active นะชอบออกกำลังกายนะถึงแม้ว่าคุณจะมีความเครียดหรือว่ากังวลคุณก็พยายามแบบหาอะไรมาทดแทนเพื่อที่จะเสริมสร้างให้ร่างกายคุณเนี่ยไม่สึกหรอนะคุณก็เป็นคนที่แบบสามารถแบบทำให้ตัวเองแบบมีความ active อยู่ตลอดเวลาหรือว่ามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะก็ถือว่าชาวราศีมีนถึงแม้ว่าจะมีความเครียดความกังวลมีไมเกรนแต่ว่าคุณก็หาวิธีเพื่อที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยไม่เครียดก็ถือว่าดีมากๆเลยทีเดียวนะจ๊ะเอาล่ะนะคะมาดูซิว่าคำแนะนำของชาวราศีมีนนะไพ่นะคะจะแนะนำอะไรคุณนะคะในเดือนกันยายนนี้นะคะไพ่อยากจะบอกอะไรคุณนะมาดูซินะคะ10ไม้นะคะเรื่องงานอีกแล้ว นะคะ4ดาบนะคะ3ดาบนะคะ10ไม้นะคะมาบอกว่าให้คุณเนี่ยลด หรือว่าให้คุณเบาๆในเรื่องของงานบ้างนะคะก็อย่าหักโหมเกินไปให้พักผ่อนเพียงพอนะคะเดี๋ยวถ้าหากว่าคุณพักผ่อนไม่เพียงพอก็อาจจะทำให้มีปัญหาในเรื่องของความเครียดหรือว่าไมเกรนได้หรือว่าอาจจะเกี่ยวกับ ร่างกายอ่อนเพลียได้เพราะว่าพักผ่อนไม่เพียงพอนะจ๊ะ4ดาบนะคะก็จะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกเหมือนแบบไม่สบายตัวนะคะหรือว่าแบบขั้นเนื้อขั้นตัวได้เพราะฉะนั้นคุณจะต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะ3ดาบนะคะมาบอกว่าทำให้แบบ หัวใจคุณเนี่ยอาจจะทำงานผิดปกติได้เพราะฉะนั้นคุณก็จะต้องพักผ่อนให้เพียงพอดูแลร่างกายให้แบบตัวเองสมบูรณ์มากที่สุดนะเพื่อที่จะต่อสู้กับงานข้างหน้านะจ๊ะก็ขอให้คุณสู้ๆนะคะชาวราศีมีนนะคะเอาล่ะนะก็จบแล้วสำหรับการทำนายของชาวราศีมีนนะคะให้ทุกคนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้แนนด้วยนะจ๊ะและที่สำคัญกดติดตามเป็นกำลังใจให้แนนด้วยค่ะคลิปนี้ไปแล้วจ้าเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆ